สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้พัดเข้ามาแล้ว วาซัน <laughs> การเมืองเล็กน้อยครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับกับ นะครับทุกพรรคที่ได้ขึ้นได้ตั้งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นยังไงถืออกถือใจพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนบอ นะครับ ก็ ดีแล้วครับมันเป็นเฮาก็ต้องได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเฮา อยู่แบบนี้มาเจ็ดแปดปีแล้วเนาะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในอย่างน้อย ที่ผมมักนโยบายของท่านนะครับ ที่ผู้นำที่เป็นสิมาตั้งรัฐบาลเนี่ย นโยบายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ต้นไม้ปลดหนี้ ต้นไม้ปลดหนี้ แปลความหมายใดวางใด แปลความหมายในความเข้าใจของผมเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็คือ เฮาสามารถเอาต้นไม้ที่เฮาปลูกอยู่ในหัวในสวนในไร่ในนาเฮานี่ครับ สามารถที่สิไป ปลดหนี้สามารถที่สิไป เป็นหลักค้ำประกันในการเพื่อที่สิกู้ยืม หรือว่าสิเพื่อสิเฮ็ดธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้ นี่แหละผมมักนโยบายตัวนี้แหละครับเพราะว่าอย่างว่าที่ <laughs> อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาผมปลูกต้นไม้ไว้ประมาณหกเจ็ดร้อยต้นครับตอนนี้ครับแล้วก็สิปลูกลงไปเรื่อยครับปลูกต้นยางนาปลูกทุกสายพันธุ์แหละครับบ่ว่าสิเป็นยางนาสักทองพะยุง ก็เลยเห็นดีเห็นงามนำเพิ่นครับ ก็ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้ได้อีหลี สามารถที่จะเพิ่ม มูลค่าให้ได้ของต้นไม้นะครับ นี่แหละ คืออยู่ <laughs>